เดี๋ยวมากินใหม่นะ
มากินใหม่
เผื่อได้ขายแบงค์ที่แบงค์นี้ยังเราจะให้กินกะเพราเนื้อฟรีเลย
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ นี่ กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ ก็เพื่อนๆครับ หลังจากที่มาเยี่ยม หลวงตานะครับที่วัดพระธาตุดอนแก้ว เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ออกไปทานข้าวหน้าวัดนะครับ ได้สักพักเดียวก็ได้รับแจ้งข่าวร้าย จากทางวัดนะว่า หลวงตาเจ้าวาด วัดพระธาตุวัดพระมหาธาตุบ้านดอนแก้วได้ มรณภาพแล้วนะครับ ก็เลยกลับเข้ามาครูตั๊กก็เข้าไปในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลาน ก็เข้าไป เคารพ ศพนะครับแล้วก็ เขาก็เรียกให้ญาติพี่น้องลูกหลานมา ก็เดี๋ยวก็คงจะเป็นกระบวนการของทางคณะสงฆ์ ของทาง บ้านดอนแก้วกุมภวาปีนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ก็เลย เป็นวันยุ่งๆสักนิดหน่อยนะครับใน ที่เรามาที่วัด มาเยี่ยม หลวงตาแต่ก็ปรากฏว่าหลวงตาก็เลยมรณภาพโดนั่ง เดี๋ยวเราก็เลยมาหาอะไรทานฮะก็ยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลยพี่โดโด โดกินอะไรดี
ผัดมาม่า
ฮะ มีเหรอมาม่าผัดอะไรขี้เมา มาม่าผัดขี้เมา
ค่ะ
ทำได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ผัดมาม่าขี้เมาหมูกรอบ
ค่ะ
และไข่ดาว
ค่ะใส่กับผัดมาม่าเลยใช่ไหมคะมีไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวโปะ
จ้ะ
จานหนึ่งและอีกจานหนึ่งผมเอากะเพราเนื้อมีไหม
เนื้อมีค่ะ
กะเพราเนื้อ
ไข่ดาวไหมคะกะเพรา
ไข่ดาวไข่ดาว
จ้าจ้ะ
เผ็ดเผ็ดจานหนึ่ง
จ้ะ
ครับก็มีเมนูอย่างอื่นด้วยนะ
เปิดเอาที่ เปิดไม่ได้สักทีว่ะ มาม่าขี้เมาไข่ดาวโปะแล้วก็กะเพราเนื้อ
ก็เอาแกงจืดไหม แกงจืด แล้วก็เอาแกงจืดไข่น้ำ
จ้า
ใส่หมูสับ
ค่ะ
นี่ฮะ มาร้านตรงนี้ร้านบ้านๆสบายๆนะลมโชย <laughs> อาหารตามสั่งร้านครัว รุ่งเจริญครับนี่
ต้มจืดไก่น้
มาโดมา ตอนนี้ครูตั๊กก็เลยไปยุ่งอยู่กับเรื่อง การจัดงานเพราะว่าเป็นญาตินะฮะ ผมก็เลยมาดูแลโดโด้ยังไม่ได้ทานข้าว ตรงนี้ก็อยู่ในละแวกที่เขาเรียกว่าดงเมืองของกุมภวาปีครับ ก็เลยมาหาอะไรทานง่ายๆ จริงๆในดงเมืองเนี่ย มีร้านอาหารอะไรที่แบบ ตามสไตล์ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะที่ชาวบ้าน เราจะพามากินที่ชาวบ้านเขาทานกัน เราจะไม่ไปที่ร้านเด่นๆดังๆ ซึ่งร้านเนี้ย ก็ น่าจะ มีฝีมือพอสมควรนะฮะขายมานาน มีเมนูหลากหลายเป็นร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆของ ย่านดงเมืองกุมภวาปีครับเดี๋ยวมาดูเมนูกันว่าอร่อยแค่ไหนเมื่อกี้ผมมาก็รถยังโล่งๆอยู่แต่ตอนนี้ลูกค้ามา จอดหน้าร้านแล้วก็สั่งกลับบ้านก็เยอะนะ ก็เลยถือโอกาสมานั่งลมพัดเย็นสบายดีครับต่างจังหวัด โล่งๆบ้านช่องไม่ได้เป็นตึกรามบ้านช่องสูงอะไร ลมก็เลยโฟลว์เนี่ยลมพัดเย็นสบายโอ้เย็นไหม
เย็นครับเย็นไหม
แต่ตอนนี้ปัญหาของพี่โดโด autistic life skill อยู่แล้วครับ ด้านหน้าก็เป็นร้านที่ทำ เหมือนกับเป็นรถซาเล้งมีเชื่อมมีอะไรอยู่นะ เพื่อนๆอาจจะเห็นหน้าโดโด้ไม่สเบยเนี่ยนะถ้าเกิดเขามีการต่อ โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเนาะ
โป๊กเป๊กนะ
แต่โดฝึกแล้วทนได้แล้วยัง
<coughs>
ทนได้แล้วทนได้แล้ว มีเสียงสว่านเสียงเจียอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะไม่ค่อยชอบโดโด้กลัวไหม
ครับ
ไม่เป็นไรแล้วฝึกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เขา ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ นู่นฮะนู่นเขามองอยู่นะคือตรงนู้น คนที่เป็นออทิสติกก็จะมีอย่างเงี้ยฮะก็จะไม่ค่อยชอบ เสียงหรือไม่ชอบกิจกรรมอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ห่างๆกับกิจกรรมพวกนี้ครับ แบบร้านไทยบ้านๆทั่วไปเลยครับโชว์ทำกับข้าวอยู่
ยาซื้อบ้านตรงนี้ให้หน่อยขายบ้านตรงนี้
<laughs> อะไร จะประกาศขายบ้านเลยเหรอ
ไม่จะประกาศตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมาพูดเองเดี๋ยวมาพูดเองเดี๋ยวกินข้าวเสร็จกัน อันนั้นเขากำลังทำไข่น้ำให้ผมนะ ทอดไข่ดาวและไข่น้ำแล้ว บรรดาไข่ดำเนินการแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มผัด นี่ผัดอะไรก่อนนะเนี่ย ขี้เมา เนื้อเลย
เอากะเพราหมูก่อนพี่ของพี่เขาก่อนแค่คิวแป๊บนึง พอดีของเขาจะได้ไม่ต้องรอเรา เคลียร์คิวแป๊บเดียวค่ะ
ลูกค้าสั่งกะเพราหมูฮะนี่ครับกะเพราหมูสับ
พิเศษสองแป๊บเดียวเนี่ย
ตามไปแล้วไง
ง่ายๆกะเพราหมูได้แล้วฮะ
ก็จะลวกมาม่าใช่ไหม
แป๊บเดียวต้อง
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับอย่างนี้
พิเศษ70 บาทเนี่ยมีไข่ดาวค่ะ
นี่มีพิเศษมีไข่ดาว 70 บาทกะเพราหมู
จัมโบ้มัน ชุดจัมโบ้ค่ะ
มีทำแบบกล่องจัมโบ้เลยเนาะ
จ้า
โอ้มีไข่ดาวก็70 บาท กล่องละ70 บาท นี่ไข่น้ำผมได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้ค่ะ
แกงจืดไข่น้ำ นี่ครับกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อลงกระทะไปแล้ว เรามาดูอยู่ห่างๆนะ
ได้แล้วลูก
ครับ
140 บาทลูก
ลูกค้ามาเต็ม <laughs> โอ้เมื่อกี้ไม่มีใครเลย <laughs> พอมาลูกค้าเต็มร้าน
จะเฮียมา เรียกแขกให้ค่ะ
เรียกแขกให้
ใช่
พี่โดมานั่งลูกค้าเต็มร้านเลยฮะกะเพราเนื้อ ของผม
อ่า
กะเพราเนื้อไข่ดาว
เฮียชอบดาวสุกกับไม่สุกคะ
เอาดาวแบบดาวไทยเขาเรียกดาวไทยอ่ะเข้าใจป่ะ
ดาวหรือต้อง ดาวไทยเหรอ
หมายถึงว่าข้างนอกกรอบข้างในไม่สุก กรอบๆแต่ไข่แดงยังเป็นลาวาทำนองเนี้ยฮะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ นี่ แล้วตอนนี้ก็เหลือ
ผัดมาม่าค่ะ
มาม่าขี้เมา
อ่า
เอามาผมเอาไปเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ นี่
เรา
กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ
จำ
แล้วก็ นี่ครับ นี่ กะเพราเนื้อไข่ดาว ตัวรอก่อนนะ ลูกค้าทยอยเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะ นี่ฮะ มาดู แกงจืดไข่น้ำหมูสับ แกงจืดไข่น้ำหมูสับฮะ ชิม สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ อร่อยฮะอันนี้ หอม ใช้ได้รสชาติดีทีเดียวครับนี่ครับ น้ำปลาพริก ถ้าย่านนี้ก็จะเป็นพริกอีสานนะแดงจินดา พริกแดงจินดาครับ มาแล้วครับ นี่ พอแล้วโดพอแล้ว
จบแล้ว
ขอช้อนอีกคู่หนึ่ง ขอช้อน นี่ครับ
อืม
นี่ครับ นี่ครับ ราดลงไปเลยครับน้ำปลาพริก เราจะเสริมเผ็ดแล้วก็ราดพริกเข้าไป นี่ คลุกเลยครับ อร่อย ซดน้ำแกงครับ โน่อ่ะซดน้ำแกงด้วยเอาไหม มา กินเลย
มานี่
กินเลยครับ
อ่ะ
เนาะชอบกับเขาไหม เอาแบบนั้นไหม
เอา
กินเลย หมดแล้วเหรอ หรือว่าเครียดเรื่องเสียง
อยากกินพริกนะ อืม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง อืม ว้าว กินเมนูบ้านๆบรรยากาศบ้านๆ นะครับ ก็ จากมา โต๊ะ มาไม่มีใครนั่งแป๊บเดียวคนเต็มร้านเลยครับแต่ว่า ร้านนี้ ลูกค้าประจำเยอะ โดกระดัง
ไก่โชค
รสชาติดีฮะกะเพรา เผ็ดสั่งได้ผมบอกเอาเผ็ดหน่อย รู้สึกว่าเขา ผัดแบบพริกสดด้วยนะ
กินหมูน้ำนะลูกนะ
อร่อยไหม ดูพี่โรทานนะ ไม่ต้องบรรยาย อร่อยไหม เอา ไปตัก แล้วเรากินแกงเห็นไหมตัก เลย หมดเลย
หมูได้แล้วลูก
ธรรมชาติของออทิสติกฮะ
ข้าวผัดหมูได้แล้วลูก
จะกินไปทีละ step ส่วนมากจะไม่แบบนี้หรอกว่า กินข้าวไปซดแกงจืดไปจะไม่ค่อย แสดงว่าจานนี้อร่อยมากใช่ไหมเนี่ยจะเคลียร์
ใช่ไหม
ก้นจาน
ข้าวผัดทะเลได้แล้วค่ะ60 บาทจ้า จ้า
อร่อยมาก โลเคลียร์ไม่เหลือเลย พริกไทยอ่อนนะ พริกไทยอ่อนเนี่ยเอามากิน แกงมา เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะเผ็ด สั่งแกงจืดดีไม่สั่งต้มยำมานะ
ถ้ามันหิวมาจากที่แบบนี้แหละพี่
อืม
แมน มีสิ่งนวดแล้วไม่ต้องแบบทอง เดี๋ยวเห็นมันจะวิธีเรียกมันแบบไหนนะหามันไม่เจอเขย่ากระป๋อง เขย่ากระป๋องอาหาร นั่นแหละเขย่าเขย่าไปนี่มา
ก็พามากิน มื้อกลางวัน กับข้าวอาหารตามสั่งบ้านๆแต่ว่าเป็นร้าน ยอดนิยมของ ที่กุมภวาปีเนี่ยนะฮะที่ตรงดงเมือง พิสูจน์ได้อร่อยไม่อร่อยก็ดูพี่โดโด้นะ แล้วก็ผมมา ผมมาเท่าไหร่บ่ายเท่าไหร่ เกือบบ่าย 3อ่ะผมมาบ่าย 2 โมงกว่า ก็ส่วนมากก็จะมาในที่ไม่ตรงกับมื้อไง กลัวคนจะเยอะอะไรเงี้ยเรามาถ่ายทำคลิปแล้วไปเกะกะเขาก็มาประมาณบ่าย 2 โมงกว่า มานั่งแป๊บเดียวคนเต็มร้านเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีคนมาสั่งใส่กล่องใส่อะไรด้วย อร่อยครับ เท่าที่กินนี่กะเพรานี่สุดยอดเลย ร้านครัวรุ่งเจริญ2นี่ครับ เดินมาด้านหลังร้านของพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่า ช่วยบอกขายที่ดินให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับเขาครับ นี่ครับเผอิญนี่เขาบอกว่า ไหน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 ช่วยขายที่ให้หน่อยขายที่หรือขายบ้านหรือขายอะไรอ่ะยัง
ขายที่พร้อมบ้านค่ะ
ที่พร้อมบ้าน
จ้า
ที่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวหมุนให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ตรงนี้คือถน
หนึ่ง จ้า 1 ไร่กับ 3 งาน
นอะไรนะ
ลิ้มประสิทธิ์ค่ะ
ลิ้มประสิทธิ์ซึ่งอยู่
จ้าเทศบา ลกุมภวาปี
กลางเทศบาลกุมภวาปีที่ดินเนี่ยแล้วก็บ้านหลังนี้ด้วยแล้วเมื่อกี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยผมนั่งกินข้าวอาหารตามสั่งอยู่ตรงนี้อ่ะคุยเอง
ค่ะ 3 งาน
<laughs> ที่เท่าไหร่นะฮะ
1 ไร่กับ3 งานค่ะ
1 ไร่กับ3 งาน
จ้าจ้าหน้ากว้าง 20 เมตร
พร้อมบ้าน หน้ากว้าง 20 เมตร
จ้าพร้อมบ้าน
จะบอกราคาไหมหรือว่าจะให้คนเขาโทรมาคุยเอาเอง
ไอโทรมาคุยกันเองเลยค่ะ
โทรมาคุยเองหมายเลขโทรศัพท์
จ้า จ้าเอาของหนูก็ได้ให้พี่สาวเอาจริง 087
087
2363
2363
2363
เอาใหม่เริ่มต้นใหม่
087
087
จ้า23
23
63
63
463
463นี่ขึ้นเป็นตัววิ่งอยู่ข้างล่างนี่แล้ว
จ้าจ้า
นะสนใจยังไงที่เท่าไหร่นะเนื้อที่
1 ไร่กับ3 งาน
1 ไร่ 3 งานมีบ้าน1หลังปลูกไว้อย่างนี้
ค่ะ
ในบ้านนี่กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
3 ห้องนอน2 ห้องน้ำ
3 ห้องนอน2 ห้องน้ำแต่คนที่แทะอะไรอยู่นั่นน่ะคือเจ้าของตัวจริง
ที่สาวก็มาจากออสเตรเลียเมื่อวานนี้ค่ะ
<laughs> มาจากออสเตรเลียเมื่อวานเหมือนเลยที่ลำพูนผมก็อยู่สวิตขายที่เหมือนกัน
จ้า
<laughs> ผมไม่รู้เป็นไงมีคนอยากให้รีวิวขายที่อยู่นั่นแหละอ่ะโอเคเนาะตามนี้
ค่ะขอบคุณมาก
อะไรก็เนี่ยโทรมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
จ้ะ
เพียโดเขาจะขายได้ไหมเนี่ยขายได้ไหม
ได้ไหมคะ
<laughs> นี่ครับก็สบายๆเนาะบ้านอยู่ข้างในแล้วก็ยังมีนี่เข้ามาจะทำอะไรได้อีกเยอะฮะที่ดิน1 ไร่เนี่ยแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งเขาอยู่นู่นซึ่งบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากมาแป๊บเดียวผมมาคนแรกแป๊บเดียวคนมาซื้อเต็มเลยนี่ครับใช่ครับ โอเคนะครับ
ซุปเหรอ
โดโด้งั้นก็คลิปนี้ ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยมาด้วยนะครับเจอกันเดือนไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายถ่ายภาพถ่ายอะไรนี่จะหนีเขากลับแล้วไม่จ่ายตังค์เขา <laughs> ถ่ายภาพกันเพลินในสัมภาษณ์เพลิน
คุยเพลินค่ะ คุยเพลิน
เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้นี้ผมกินทั้งหมด
อ๋อ190ค่ะสามอย่างสามอย่าง
190 บาท 3อย่างอ๋อก็ราคาทั่วๆไปแต่รสชาติดีมาก
ราคากลางๆค่ะไม่ เอาแพงค่ะ ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวมากินใหม่นะไม่เที่ยวเผื่อได้ขายได้ที่แบรนด์นี้ยังเราจะให้กินกะเพราเนื้อฟรีเลย
มากินใหม่ <laughs> โอเค
<laughs> เลี้ยงขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ FC สนใจอะไรก็โทรมาคุยกันเอาเองนะผมไม่ใช่นายหน้าไม่ต้องโทรหาผมนะโทรตามเบอร์นี้เลย
จ้ะไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวผมผ่านไปผ่านมาผมจะมาคอย
ไปไม่ได้
ผ่านมาถามบ้านอยู่แถวนี้ขายได้ยัง <laughs> เนาะ โอเคครับ
คงอยู่หลายวันอยู่นะคะคงอยู่หลายวันอยู่ไหม
สวัสดีครับ สวั สดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ งานศพ
ก็อยู่2 วัน2 วัน
ถ้างานศพไม่อยู่
ไปให้
รอฟัง
ก็เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเขากำลังเพราะว่านี่เพิ่งจัดการอยู่ เนี่ยฮะทางชาวบ้านก็เพิ่งจะทราบกัน นี่ทราบจากผมด้วยซ้ำไปเนาะ
อืม
ทราบจากผมด้วยซ้ำไป
เพิ่งทราบเพราะว่าติดตามก็เพิ่งต้นเสียต้องเลยเพิ่งทราบ
อืมครับครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ครับไปก่อนครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากเป็น FC ด้วยนะครับ